สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจนะคะ ห้ามพลาด ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดอกเบี้ยเราถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะ เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดโทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีดำสวยๆนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หนึ่งขอไข่สอเสือ หนึ่งหกสามศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ๆเลยนะคะกันชนด้านหน้านะคะ ลูกค้าเขาจะดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งสีดำสวยๆนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ สวยๆเลย ไฟตัดหมอกของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้าสีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นตัว HRV นะคะ ตัวท็อปมีซันรูฟนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งซุ้มล้อด้านข้างนะคะ สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครได้ไปนะคุ้มค่านะคะ ห้ามพลาดเลยรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกเนี่ยเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูนะคะ ประตูคู่หน้านะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมแท้โรงงานนะโลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้ากุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดปุ่มตรงประตูนะคะ เพื่อทำการล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยอัตโนมัตินะคะ ลูกค้านี่ก็คือล็อกรถนะคะ แล้วก็กดอีกทีนึงก็ปลดล็อกได้เลยนะนี่ คือแบบมาทันสมัยเลยนะคะคันนี้ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเนี่ยเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ปุ่ม Econ นะคะ โหมดประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาแบบครบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ภายในสวยหรูหราด้วยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่ม Start จะอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ กด Start ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเนาะว่าเลขไมล์เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ มารอดูกันนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้เยอะเลยนะ เลขไมล์เขาอยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนัดลองปรับให้ดูนะคะ ในส่วนของ เลขไมล์เนาะ เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสน แสนต้นๆนะคะ ลูกค้านี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะหรูหราทันสมัยเลยนะคะ เปิดซันรูฟได้นะคะ ลูกค้าคันนี้เขาเป็นตัวท็อปเนาะนี่ มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจห้ามพลาดเลย เพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ สามารถเปิดซันรูฟได้นะคะ จากนี้เลยแผงตรงกลางตรงตรงฝ้าเพดานตรงกลางเนี้ยเนาะตรงไฟเนี้ยก็คือเปิดปิดซันรูฟได้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ สเปคนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ลูกค้าคุ้มค่ามากเลยคันนี้ฟังก์ชันมาครบเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้า เดิมๆเลยนะ รอยเหลี่ยมรอยคมเนี่ยก็คือไม่มีรอยบุบบูบี้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูตรง ด้านหลังนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ ลูกค้าเปิดดูได้เลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ ลูกค้า นั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ส่วนเบาะด้านหลังตรงกลางนะคะ ลูกค้าดึงลงมานะ เป็นที่พักแขนได้อีกด้วยนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลย สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เป็นรถห้าประตูขนาดใหญ่นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดพับเบาะได้ง่าย ๆ นะ กดตึกแล้วก็พับเลยนะคะ ข้อดีของรถ Honda เนี่ยเวลาที่พับเบาะนะคะ ลูกค้าเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านหลังนะ แต่ก่อนจะไปเปิดดูดูด้านท้ายของรถกันก่อนนะคะ ไฟท้ายรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาสวยงามนะคะ กันชนด้านหลังเท่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมคันนี้นะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยเสาอากาศเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ ลูกค้าเป็นตัว Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ตัวท็อปสุดเลยใครหาอยู่ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่ง อ่ะ มา ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายปิกนิกนะคะ ลูกค้าเหมาะเลยนะ เพราะว่าคันนี้เวลาพับเบาะเนี่ยพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าข้อดีของรถ Honda นะ เวลาที่เราพับเบาะเนี่ยคือเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะนี่จะเป็นพื้นเดียวกันเลยนะ ไม่มีระดับความสูงความต่ำระหว่างห้องเก็บสัมภาระหรือว่าเบาะเลยนะคะ ลูกค้าสามารถปูที่นอนเนี่ยนอนปิกนิกได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายปิกนิกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ บอดี้กว้างๆเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ โครงสร้างเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไข รอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงบอดี้ด้านหลังเนี่ยกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวล เพราะว่าเพชรยนต์คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ตัวท็อปมีซันรูฟนะคะ ใครสนใจโทรหาณัฐได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะจะพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ พันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยเลยนะ ไม่มีนะคะคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปนะจากทางศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอน การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ สวยๆเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านในนะ ให้ดูหัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะคันนี้ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือสองคัดเกรด A มาให้ลูกค้าเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่หรือว่าสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ช่วงนี้นะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยหมดเขตถึง สิบหก พฤษภาเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด RS นะคะ ตัวท็อปมีซันรูฟนะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจโทรหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ มี สอง สาขานะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนะคะ และสาขาที่สองนะคะ อยู่เยื้องๆกันเลยนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ เลยซอย เก้าสิบห้า มาประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ก็จะเจอเต็นท์เพชรยนต์นะ เข้ามาก็ติดต่อหาณัฐได้นะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ